สรุป quest กิจกรรมฉลองโปเกมอน The Series สุดขอบฟ้า สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับเมื่อวานผมอธิบายเกี่ยวกับคลิปเกี่ยวกับกิจกรรมนะฮะ กิจกรรม Sweet Discovery ไปแล้วนะฮะกิจกรรม ที่จะปล่อยน้องแอปเปิลแล้วก็มีผิดพลาดนิดหน่อยน้องแอปเปิลไม่ได้มี3ร่างนะน้องแอปเปิลมี2ร่าง นะฮะที่เห็นนี่หางเขานะอันนี้ตานะครับ ก็มีคนทักท้วงมาใช่จริงด้วยนะครับเมื่อวานทำดึกไปหน่อยอาจจะมึนนะฮะ น้องนี่ก็ไม่เคยเจอนะ gen ใหม่ๆนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะครับเอากิจกรรมจะเริ่มวันนี้ 10 โมงนะครับรายละเอียดกิจกรรมอะไรผมบอกไปหมดแล้วนี่ นะฮะก็ น้องจะมี2ร่างนะครับวันนี้จะมีแอปเปิลมาให้จับนะฮะจับแอปเปิลเนี่ยก็จะได้แอปเปิลแบบ หวานกับแอปเปิลแบบเปรี้ยวนะฮะแล้วก็พัฒนาร่างเป็นร่างใดร่างหนึ่ง นะครับคือจากแอปเปิลเนี่ย เป็นร่างนี้ก็น่าจะแอปเปิลเปรี้ยวมั้งครับแล้วก็ถ้าเป็นอันนี้เป็นแอปเปิลหวานปะนะครับ นะฮะ แล้วก็ จุด sweet ใช่แอปเปิลหวานอันนี้แอปเปิลเปรี้ยวอันนี้แอปเปิลหวานนะเป็นเหมือนพายแอปเปิลอันนี้เหมือนบินนะ เป็นโมเมนมังกรหมดเลยนะฮะตัวนี้ CP สูงกว่าตัวนี้นะฮะแต่ว่าทั้งคู่น่าจะ เอาไปลงลีกได้นะ หวังว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นี่มันจะออกมาเป็นพื้นตามพื้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ยังมีโปเกมอนนี่ฮะเมื่อวานอธิบายพวกนี้ไปหมดแล้วอ่ะมาดู Field Research Task นะฮะหรือว่างานวิจัยภาคสนามนะ quest จากการหมุนเสานั่นเอง นะว่าจะได้อะไร ถ้าใช้นี่ หมุนมาปุ๊บได้ใช้3เบอร์รี่ในการช่วยจับโปเกมอนนะครับคุณก็ได้จับโปเกมอน3ตัวนี้ โดยมีเดรี่เบิร์ด นะ IV 100ที่469โคมาล่านะ IV 100อยู่ที่1106นะสกอร์เวตนะครับ IV 100ที่404นะครับ2ตัวบนก็หา shiny 2ตัวล่างตัวสกอร์เวตก็หา shiny มีโอกาสได้เยอะขึ้นด้วยแล้วก็ตัวนี้ร่าง2เอาไป PVP ได้ด้วยนะครับ แล้วถ้าบอกว่าใช้10เบอร์รี่ในการช่วยจับก็จะได้ Stardust 1,000 ให้อาหาร buddy 5 ครั้ง Stardust 1,000 Stardust นี่สำคัญนะในเกมนี้ใช้เยอะ แล้วนอกจากนั้นนะฮะก็ยังจะมี Time Research นะฮะเป็น quest ที่จะหมดเวลาไปพร้อมกับกิจกรรมนะฮะ มี1 step นะฮะ step ที่1จับโปเกมอน10ตัวนะหรือทั้งหมดก็จับโปเกมอน10ตัว25ตัว50ตัวนะฮะ10ตัวจะได้ ลัวมอสนะ ลัวพืชนะครับ จับโปเกมอน25ตัว นะฮะจะได้มุนหน้า50ตัวจะได้ ใบดูฟนะครับ โยนบอลเข้าไนท์15ครั้งจะได้บลันสวีทนะครับ30ครั้งจะได้โคมาอาร่านะครับโคมาล่านะฮะ แล้วก็ใช้เบอร์รี่ในการช่วยจับโปเกมอน10ครั้งจะได้สกอร์เวิร์ดนะครับ แล้ว20ครั้งจะได้เดรี่เบิร์ดนะฮะใช้ลัวจะได้จับน้องเชอรูบี้นะรางวัลใหญ่จะได้แอปเปิลหวานนี่แอปเปิลหวานก็คือแดงๆเงี้ย1ลูก แอปเปิลเขียวยังไอแอปเปิลเปรี้ยวก็ยังมีแดงๆเขียวๆเนี่ย1ลูกนะครับทำไมไม่เขียวไปเลยวะ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมี quest ซื้อ quest ซื้อคุ้มหรือเปล่าเอามาดูกัน ทุกอย่างเหมือนกันหมด จะมีแบบฟักไข่ด้วยได้ตัวเหมือนกันนะฮะแต่ reward จะได้เป็นแอปเปิลกับลัวนะ แล้วก็ step ที่2ก็เหมือนกันเลยได้แอปเปิลกับลัวอ่ะก็ไปดูว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ แอปเปิลก็ต้องสุ่มจับเจอนะน่าจะเจอยากอยู่ แล้วก็จะมี shiny นะฮะ shiny อยู่ ที่บูธเลยก็จะมีเดลี่เบิร์ดกับสกอร์เวิร์ดนะครับ แล้วก็ฟักไข่จะมีโอกาสได้เจอนี่เชอรูบี้นะครับ แล้วก็มี item อวตารใหม่นะเป็นแม่ครัวแบบนี้เลยนะฮะ ใครสนใจก็เชิญ นะฮะผมไม่เคยซื้อเลย นะครับ อ่ะก็คุ้มค่าหรือไม่ก็ว่ากันนะครับอ่ะสรุป วันนี้เราเจอแอปเปิลตามพื้นนะครับหยิบมาปุ๊บก็จะได้เป็นแอปเปิลเขียวหรือ ไอแอปเปิลหวานหรือแอปเปิลเปรี้ยวนะฮะหรือได้จับ โปเกมอนแอปเปิลนะครับ แอปเปิลหวานจะได้เป็นน้องแฟปเปิลนะครับแอปเปิลเขียวเอ้ย แอปเปิลเปรี้ยวจะได้แฟปเปิลนะฮะแอปเปิลหวานจะได้เป็นแอปเปิลทูนแอปเปิลตุน แอปเปิลตันอะไรสักอย่าง นะอ่ะก็ว่ากันไปวันนี้ขอให้สนุกนะครับขออภัยด้วยเมื่อวานข้อมูลผิดกราบขออภัยด้วยนะครับ นะแล้วก็ผู้ชมนะฮะ กราบอีกครั้งหนึ่งช่วยกด subscription ให้ผมด้วยนะครับกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับใครกดไลค์ขอให้เจอ Apple เยอะๆเลย